พรรคนี้มันก็ตลกดี เอาเด็กๆ เอาวัยรุ่น ที่เหมือนเด็กติดยาเลยเนี่ย ออกมาพูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีสาระอะไรมาถึงก็ด่านั้นเหี้ยนั้นแย่ อีกอันนึงก็ไอ้เวทีไอ้นางงามเนี่ย โอ้โห มันโคตร โคตรแย่มาก มีอคติต่อชาติ เป็นอะไรที่แย่มากกับนายคนเนี้ย ใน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 คนเนี้ย ด้อยค่าคนอื่น อย่าไปขึ้นเวทีมันเลย อย่าให้มีอีกนะคะเวทีเนี้ย แล้วก็ขอร้องนักการเมือง อย่าได้ขึ้นเวทีมัน เราให้เกียรติเวทีมัน มันเคยให้เกียรติคนที่เชิญไปไหมล่ะ อ้างนางงามไม่ได้หรอก ตัวมันนั่นแหละตัวเอง แต่เราเชื่อคำทำนายนะ เราเชื่อคนที่คิดร้ายต่อชาติบ้านเมือง คนที่มีอคติต่อชาติ คนที่ชังชาติ ชังชาติอคติต่อชาติ และไม่ทำร้ายชาติ ก็ยังพอฟังได้ คุณลุกขึ้นมาทำลายชาติ เพื่อให้ตัวเองสะใจ เพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งผลประโยชน์ เนี่ย เวรกรรมนะจ๊ะ ทำเวรทำกรรมหนักเข้าไปอีก มอมเมา วัยรุ่นมอมเมา ผู้รู้เท่าไม่ถึงการน่ะ ให้เป็นเหยื่อ สังเกตดูตอนเนี้ย เขาจะให้คนอื่นมาติดคุกแทน คนอื่นมารับผลกรรมแทนเขา ตัวเขาจะป้องกันตัวเอง น้องๆ ลูกๆหลานๆนะคะ ให้ฟังไว้ ให้คิดให้เยอะ อย่าตกเป็นเครื่องมือใคร อย่าตกเป็นเครื่องมือของคนคิดทำลายชาติ คิดให้เยอะๆ ดูให้เยอะๆ ฟังให้เยอะๆ ไอ้เรื่องเชียร์เรื่องชอบเนี่ยยังไม่ต้องคิดอะไรหรอก ขอให้ดูก่อน ก่อนที่จะเชื่ออะไรใคร ก่อนที่จะตัดสินใคร ให้ดู ให้ดูให้ดี ให้มีข้อมูลให้เพียงพอ อย่ามองโลกด้านเดียว และอย่าเชื่อมั่นว่าตัวเองคิดถูก ข้อมูลคุณยังน้อย เพราะข้อมูลบางทีคุณมองแค่ระดับผลประโยชน์ของตัวเอง ระดับผลประโยชน์ของส่วนตัวตัวเอง มองให้เยอะถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมือง มองให้เยอะไปให้ไกลนะคะ ไปให้ไกลถึงระดับประเทศ คิดไหมว่าปรากฏการณ์ที่ไอ้กลุ่มเนี่ย ไอ้กลุ่มที่คิดล้มล้างต่างๆ ที่คิดแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ที่เอาเรื่องทหงทหารเอาเรื่องมาอะไรมาเป็นเรื่องหาเสียงน่ะ คิดไหมว่ามันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องที่มากกว่าการหาเสียง มันเป็นเรื่องของการรับงานต่างชาติมาหรือเปล่า เพื่อทำลายประเทศ เพื่ออะไรอีก